สวัสดีค่ะ ชมวิดีโอเบื้องหลังเจนนี่สุดชิค ผ่านปก Elle Korea ฉบับเดือนสิงหาคม ในเดือนกรกฎาคม นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจนนี่ BLACKPINK ในการแสดงโมเดลของเธอ ตั้งแต่การถ่ายภาพเซ็กซี่ของคาวินคาย ไปจนถึงภาพปกนิตยสาร Elle Korea ซึ่งเธอได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเก่งกาจของเธอ ในฐานะ visual ซึ่งก่อนหน้านี้ Elle Korea ยังได้โพสต์รูปของเธอ ลงบนอินสตาแกรมอัปโหลดวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายภาพของเจนนี่ ที่ทำให้อินเทอร์เน็ตสั่นสะเทือน ด้วยลุคใหม่สำหรับปกนิตยสารฉบับเดือนสิงหาคม ด้วยลุคสไตล์ใหม่ ผมบ๊อบสั้นและหน้าม้า ล่าสุดในวันนี้ 28 กรกฎาคม 2021 ทาง Elle Korea ก็ได้ออกมาอัปเดต ตอกย้ำความปังอีกครั้ง ด้วยการโพสต์คลิปเบื้องหลังของเจนนี่ ผมบ๊อบเป็นที่รู้จักสำหรับลุคที่ดูเก๋ไก๋ ถูกจับคู่กับเดรสสีดำตัวเล็กๆ ที่สวยงาม และลุคที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธุรกิจแฟชั่นชั้นสูง เผยบรรยากาศที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในภาพเหล่านี้ และนี่ค่ะก็เป็นคลิปจาก Elle Korea เพื่อนๆได้เห็นแล้ว ก็อย่าลืมเข้าไปกดหัวใจ สนับสนุนกันเยอะๆนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ